สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำ จะมาทำอันเขาเรียกอะไรอะเพื่อนๆอืม ทำปุ๋ย รดน้ำเอ่อรดผักจ้ะทำแบบตาม YouTube ก็ทำเนาะแต่เราจะมี มีก็มีผงชูรสเนาะ ไข่แล้วก็ยาคูแล้วก็น้ำตาลเนาะแล้วก็น้ำเนาะค่ะเนี่ยน้ำใส่ขวดนี่ลงไปแล้วเนาะ น้ำหนึ่งลิตรหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรครึ่งหรือเปล่าจ้ะเนาะแล้วก็มาดูกันทำเลยจ้ะ ใส่ไข่เนาะจ้ะ ก่อนอื่นใส่ผงนัวไข่เราสอง ผงชูรสเอ่อก็สองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะใส่ตามอัตราไข่นะจ๊ะแต่น้ำตาลเราจะใส่ห้าซองห้าช้อนเนาะ นี่จ้ะ ผงนัวๆลงไปเลยค่ะ จับมือเดียวเนาะไม่เป็นไร สามวันจ้ะมักสามวันวันนี้ก็วันพุธเนาะค่ะ หนึ่งช้อน สองช้อนค่ะสองช้อนพอก่อนเนาะ น้ำตาลเราจะใส่ห้าช้อนเนาะค่ะนี่ค่ะน้ำตาล อุ้ยหนึ่ง เดี๋ยวกรอกไปในถ้วยเลยจ้ะ สอง สาม สี่ ห้าแล้วจะถ้าไข่สี่ฟองห้าฟองสี่ฟองแล้วก็ใส่สิบช้อนอันนี้ก็ น้ำตาลจะห้าช้อนเนาะค่ะ แล้วก็ยาคูเดี๋ยวไปขอเปิดยาคูก่อนเนาะ นี่จ้ะเปิดยาคูแล้วเนาะ ไข่เราก็ใส่สองไข่เราจะตีแล้วเนาะเพราะว่าจับกล่องมือนึงเนาะค่ะ นี่จ้ะแล้วก็ตีไข่ให้แตกมาก่อนเนาะ ก็วิธีทำง่ายๆจะสามวันเนาะจ้ะวันนี้วันพุธ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันเสาร์เราจะมานำรดเอ่อ เอาผสมกับน้ำจะผสมกับน้ำรดเนาะ รดพริกเราเนาะบำรุงพริกเนาะค่ะนี่จ้ะ ไม่รู้ว่าฉันทำถูกสูตรหรือเปล่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเอานมลงไป น้ำตาลกับผงชูรสเอาไปคนในน้ำรอแล้วเนาะแช่ไว้ในน้ำรอก่อน คิดว่าทำผิดสูตรเนาะจ้ะปกติจะเอาน้ำตาลกับผงนัวมาใส่ในนี้แต่ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวรสทำผิดพลาดทำผิดพลาดกันได้เนาะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแป๊บนึงตัวนี้ก็ ตัวโยเกิร์ตหากล้วยกล้วยไม่เจอจากกล้วยที่ใส่ในน้ำเนาะเราก็จะทำอย่างนี้แหละแล้วก็ใส่ปากขวดเนาะก็ได้เนาะจ้ะ กล้องไม่โฟกัสเลยนะจ๊ะ โอเคมาละ นี่จ้ะก็คนให้ไข่เข้าแตก ก็ยาคูผสมกันเนาะค่ะ หรือใครจะใส่นม ใส่นมไปด้วยก็ได้ก็ได้เนาะจ้ะแต่เราจะใส่สูตรนี้จ้ะ ใส่กะปิก็ได้นะจ๊ะว่าจะใส่กะปิแต่ว่าไม่เอาเลยกว่า ให้แบบสูตรแบบเร่งด่วนสามวันใช้ได้เลยถ้าใส่กะปินี่จะต้องเป็นเดือนเนาะจ้ะเดี๋ยวจะลองทำสูตรใส่กะปิเนาะค่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ปกติจะใส่ผงนัวน้ำตาลในนี่ก็ได้เนาะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวใส่ลงไปทีหลังในน้ำเนาะค่ะ ถ้าทำผิดสูตรก็ขออภัยด้วยจ้ะ <laughs> โซ่ที่นี่เราก็เอา เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่ลงไปในน้ำนี่นะคะ ผสมเนาะจ้ะแล้วก็ กรอกขวดมักไว้แล้วก็ผสมกับน้ำอีกทีนึงลดเอ่อลดผักเนาะค่ะ จ้ะก็น้ำตาลกับผงนัวอยู่ในนั้นแล้วเนาะแล้วก็คนอีกรอบนึง จะคนจนน้ำตาลละลายเนาะค่ะก็ผงนัว ผงชูรสนะจ๊ะ คนก็ชอบผักก็ชอบเนาะค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดพลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเพราะว่า ก็ทำกินบ้างเที่ยวบ้างเนาะจ้ะชมธรรมชาติบ้างเนาะจ้ะ ก็ปลูกผักไว้นิดหน่อยก็ มันโตเร็วอะจ้ะเราเออมันโตช้ามันมันออกผลช้า เนาะใบมะกรูดเหมือนกันพริกเหมือนกันจะออกลูกแต่ว่าออกลูก ผลผลิตช้าจะแบบอยากกินเร็วเนาะ เพราะว่ามันก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็อยากให้โตเร็วปกติถ้าคนเขาปลูกแบบรดผักรดนั่นเขาก็อันนี้เขาก็ได้กินรอบสองรอบแล้วจ้ะ นี่จ้ะก็ บางๆก็มาทำ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก เอ็น ซี ธรรมชาติแบบสูตรสามวันใช้ได้เลยจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวให้เขาละลายดีแล้วเราก็ เทใส่ลงในขวดนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บก่อนนะจ๊ะ เปียกไข่นี่ไม่ทิ้งนะจ๊ะล้างให้สะอาดแล้วเราก็ไปตากแห้งแล้วเราก็บดบดใส่ผสมกระดินไปได้ ได้ประโยชน์อีกหนึ่งต่อหนึ่งจ้ะไม่ทิ้งแล้วจ้ะแล้วใครจะใส่นี่นี่ก็ได้แล้วแต่เนาะ ก็ทำไม่เป็นนะจ๊ะสูตรก็ไปดูใน Google แต่สูตรของเราง่ายๆก็ซื้อนม เปียกไข่นมนมดื่มนี่แหละจ้ะนมดื่มก็ผงชูรสเนาะ แล้วก็ผสมกับน้ำแล้วก็รสแค่นี้จ้ะง่ายๆจ้ะ แต่บำรุงรากบำรุงดอกผลนี่เราก็สูตรนี่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเราก็เพิ่งลองทำครั้งแรกจ้ะ โอเคชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อน เดี๋ยววันเสาร์เราจะมาทำคลิปเอา เอ่อรดเขาเนาะจ้ะ รดพกพริกรดเอ่อ ผักแพรวผักที่เราปลูกเนาะจ้ะ ที่เราปลูกอะ จ้ะ เราก็มากรอกใส่ขวดเนาะจ้ะ ขวดนี้จะสละไว้จักขวดหนึ่ง เพราะว่ามันมีเงินเนาะจ้ะนี่จ้ะขวด <laughs> ได้เงินเนาะค่ะแต่ไม่เป็นไร เราใช้เสร็จแล้วเราก็เอาคืนได้เนาะจ้ะแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่เทใส่ขวดเลยเนาะจ้ะเนี่ย เราจะทำให้ดูแป๊บนึง นั่นล้มแล้วค่ะ นี่แหละจ้ะซื้อกากล้องมาก็ไม่ได้ใช้ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ตัวอย่างเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเอานี่ใส่แล้วก็เราก็จะเทใส่เนาะตอนตอนเทไม่ใส่เนาะจ้ะเสร็จแล้วยังให้ดูด้วยจ้ะมัน จับกล้องมือเดียว เนี่ย ซื้อขาตั้งกล้องมาแต่ก็ไม่ได้ใส่จ้ะ เดี๋ยวจะพักลองใส่ดูหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูแป๊บนึง สะดวก เดี๋ยววันเสาร์เราจะไปดูอันนี้ไม่ทิ้งเนาะจ้ะในน้ำนี่ทิ้งแล้วก็เหลือหน่อยนึง เดี๋ยวจะลองเอาไปผสมน้ำลดเลยทันทีเลยจ้ะเนาะแต่อันนี้มักไว้สามวันวันเสาร์มาดูกันเนาะนำไปลดผักผสมกับน้ำนะจ๊ะชอบคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ทุกๆสามวันเราจะมาเปิดเนาะเปิดฝากลัวเข้าระเบิดเนาะจ้ะ เพราะว่ามันมีกฎมีอะไรด้วย ก็แล้วแต่เนาะบางทีเขาเพิ่งครั้งแรกจ้ะเพราะว่าก็ไม่เคยทำปุ๋ยหมักเอ่อหมัก แบบนี้จักทีเนาะก็ครั้งแรกเนาะค่ะ จ้ะโอเคไงก็เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ครั้งแรกที่ทำจ้ะปุ๋ยหมักเอ่อแบบนี้จ้ะทุกที่ก็จะใส่นมก็เปียกไข่เนาะก็น้ำอันนี้จะใส่ไข่ผงชูรสน้ำตาลเนาะจ้ะ โอเคชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมาดูวันเสาร์กันเนาะจ้ะรดผักกันเนาะ